ถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า ถ้าคุณนั้นพูดกับตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ฉันคงไม่มีทางทำอะไรได้ ให้รู้ไว้เลยว่านั่นไม่ใช่ความจริง แต่มันคือคำพูดที่สะกดจิตตัวคุณ และคุณพูดใส่ตัวเองทุกวัน ในใจหรือว่าอาจจะเป็นออกเสียงก็ได้ และสมองนั้นมันกำลังเชื่อหมดใจ โดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัวเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำแนวคิดของลูอิส เฮย์มาฝากกันนะครับ ข้อหนึ่ง คำพูดที่คุณพูดซ้ำๆกับตัวเอง คือเข็มทิศของชีวิตคุณ ลูอิส เฮย์เขาบอกว่าคำพูดคือพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เพราะสมองของเรานั้นไม่แยกแยะความจริงออกจากคำพูด มันแค่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดซ้ำเท่านั้น ถ้าคุณพูดว่าฉันล้มเหลวอยู่เสมอ สมองก็จะหาทางทำให้คุณล้มเหลวต่อไป แต่ถ้าคุณพูดว่าฉันนั้นคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง เงินหาง่าย โลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป คำพูดนั้นจะกลายเป็นพลังงานที่ฝังลงสู่จิตใต้สำนึกของคุณ คำพูดที่คุณพูดซ้ำๆ ทั้งในใจและออกเสียง คือการเขียนโปรแกรมชีวิตแบบไม่รู้ตัว สมองนั้นไม่แยกแยะระหว่างพูดเล่นกับพูดจริง มันแค่บันทึกแล้วสร้างคำสั่ง จงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยประโยคที่เป็นเชิงบวกเท่านั้น เช่น วันนี้ฉันได้รับเรื่องดี ฉันได้รับข่าวดี วันนี้ฉันจะมอบพลังดีให้ตัวเองด้วยคำพูด เช่น คุณอาจจะเคยพูดกับตัวเองว่าฉันไม่สวยทุกวัน เมื่อเปลี่ยนเป็นฉันคือความงดงามที่เปล่งประกายจากโลกภายใน คุณจะรู้สึกดีมากขึ้น ข้อสอง คำพูดลบก็คือคำสั่งลบที่สั่งให้จิตใต้สำนึกสร้างชีวิตแบบติดลบให้กับคุณ ลูอิส เฮย์เขาได้เคยเตือนว่าคำพูดลบๆอย่างเช่น ฉันไม่มีทางรอดหรอก หรือว่าฉันมันไม่ดีพอหรอก แม้จะดูเหมือนกับว่าไม่มีผลอะไร แต่จริงๆแล้วมันก็คือคำสั่งที่ทำให้สมองนั้นเริ่มสร้างหลักฐานให้ตรงกับคำพูดนั้น คำพูดลบก็คือพลังงานที่มีคลื่นความถี่ต่ำที่กดคุณลงแบบไม่รู้ตัว สมองจะเริ่มมองหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์สิ่งที่คุณพูด ยิ่งคุณพูดลบ สมองยิ่งเชื่อว่าคุณล้มเหลวจริงๆ และมันจะคอยขัดขวางการเปลี่ยนแปลงของคุณ คำพูดลบนั้นก็อาจจะฟังเหมือนกับถ่อมตัว แต่จริงๆแล้วมันก็คือการทำร้ายตัวเองในแง่ของพลังงาน การเปลี่ยนคำพูดลบทุกคำที่หลุดออกมา เป็นคำพูดที่ตรงข้ามในเชิงบวก เช่น ฉันโง่ เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันฉลาดขึ้นทุกวัน จะทำให้คุณนั้นได้เปลี่ยนแปลงไวเบรชั่นของคุณ ข้อสาม คำพูดที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงจะต้องมาจากความรู้สึก ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆเท่านั้น ลูอิส เฮย์ไม่ได้สอนให้แค่ท่องคำดีๆ แต่ให้คุณนั้นรู้สึกถึงมันด้วย เพราะจิตใต้สำนึกนั้นไม่ได้รับแค่คำพูดเท่านั้น แต่มันรับพลังงานของความรู้สึกที่แนบมากับคำพูดนั้นด้วย การที่คุณพูดแบบมีอารมณ์ความรู้สึก มันจะฝังโปรแกรมนี้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึก การพูดเฉยๆแต่ว่าไม่รู้สึกอะไร มันก็เหมือนกับการที่คุณนั้นไม่ได้ใส่พลังกับคำสั่งให้กับจิตใต้สำนึก แต่ถ้าคุณพูดด้วยใจที่อิน แล้วก็รู้สึกดีกับมันมากๆกับคำที่คุณพูด ร่างกายจะปล่อยสารเคมีในเชิงบวก เช่น โดพามีน และสิ่งนี้เองครับ ส่งผลต่อพลังชีวิต เพราะฉะนั้นคำพูดบวกกับอารมณ์ที่คุณอิน มันคือคำสั่งสมองที่ส่งพลังมากที่สุด ถ้าคุณพูดคำที่มีอารมณ์เชิงลบ แล้วก็เป็นคำพูดลบๆด้วย มันคือคำสั่งสมองที่เป็นเชิงลบนะครับ จงฝึกพูดด้วยรอยยิ้ม แล้วมันจะฝังพลังดีให้เร็วมากขึ้น คุณอาจจะฝึกพูดคำยืนยันนะครับ หรือว่า affirmation ทุกเช้าครับ เช่น ฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันมีความสามารถ ฉันหลงรักตัวเองจริงๆ และคุณก็ซ้อมยิ้มให้กับตัวเองครับ ข้อสี่ สมองไม่รู้จักคำว่าเล่นๆ ทุกคำพูดนั้นจิตใต้สำนึกแปลว่ามันคือคำสั่งจริงๆ หลายคนพูดว่าฉันล้อเล่นเฉยๆน่า เวลาเผลอพูดลบๆ เพราะฉะนั้นลูอิส เฮย์ได้เตือนไว้ว่า สมองนั้นไม่ได้มีระบบกรองคำพูดแบบมนุษย์ ทุกคำพูดที่เรานั้นเปล่งออกมา คือคำพูดที่จิตใต้สำนึกนั้นจดจำแล้วก็ตอบสนองเป็นคำสั่งทันที สมองคนเรานั้นไม่มีเซ็นเซอร์ว่าประชด พูดเล่น พูดจริง ทุกคำที่พูดนั้นจะกลายเป็นรูปแบบของข้อมูลที่จัดเก็บเอาไว้ และจิตใต้สำนึกก็จะเชื่อว่าต้องทำตามนี้เท่านั้น นี่คือคำสั่ง การพูดลบแบบติดตลกก็คือโปรแกรมจิตลบแบบเนียนๆ การพูดบวกแบบจริงใจมันก็คือคำสั่งที่ทำให้สมองนั้นต้องหาทางพาคุณไปถึงจุดหมายให้ได้ จงหยุดพูดประชดตัวเองทันที เช่น ฉันมันก็จนเหมือนกันนะ แล้วเปลี่ยนเป็นคำยืนยันใหม่ทันที เช่น เปลี่ยนจากคำว่า ฉันมันจน เป็น ฉันกำลังจะรวย ฉันมันขี้แพ้ เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันชนะในแบบของฉัน ข้อห้า การพูดดีกับตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเพ้อฝัน มันคือเทคนิควิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนคลื่นสมอง การที่เรานั้นพูดบวกกับตัวเองซ้ำๆ จะเปลี่ยนโครงสร้างของคลื่นสมองให้เปิดรับพลังงานใหม่ๆ การพูดกับตัวเองบวกๆ จะทำให้สมองคุณสร้างเส้นทางประสาทใหม่ และเส้นทางใหม่ก็คือทางด่วนที่จะพาคุณนั้นไปสู่ความเชื่อ พฤติกรรม และชีวิตที่มีผลลัพธ์แบบใหม่ ยิ่งคุณพูดซ้ำ คลื่นสมองยิ่งคงที่ และส่งผลต่อคลื่นพลังงานรอบตัวคุณ คำพูดนั้นเปลี่ยนได้แม้แต่ระดับ ดี เอ็น เอ จากผลงานของดอกเตอร์บรูซ ลิปตัน พูดประโยคเดียวซ้ำ ยี่สิบเอ็ด วัน เช่น ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดี อย่างน้อยวันละสามครั้ง สมมติว่าคุณพูดประโยคเมื่อสักครู่นะครับ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของพลังงานคุณ คุณจะเริ่มเห็นไอเดีย โอกาสมากขึ้นในชีวิต ข้อหก ถ้าคุณนั้นยังพูดแบบเดิม ชีวิตก็จะวนลูปแบบเดิม คำพูดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณนั้นยังพูดกับตัวเองแบบเดิม มันยากไป ฉันไม่เก่ง คุณจะวนอยู่ในลูปเดิม แม้จะลงมือทำแค่ไหนก็ตาม เพราะจิตใต้สำนึกนั้นจะไม่อนุญาตให้คุณได้เติบโตเกินกว่าคำพูดที่คุณได้สั่งมันเอาไว้ คำพูดเดิมจะสร้างเส้นทางสมองเดิม ทำยังไงก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม สมองคนเรานั้นชอบสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าสิ่งที่เราป้อนเข้าไปใหม่ ถ้าคุณนั้นไม่ยอมเปลี่ยนคำพูด มันก็จะวนอยู่ที่จุดเดิม การเปลี่ยนคำพูดคือการสร้างทางใหม่ให้สมองเลือกเดิน ชีวิตที่แตกต่างเริ่มจากคำใหม่ที่คุณพูดกับตัวเองก่อนใคร จงเลือกคำใหม่ที่ตรงข้ามกับคำเดิม เช่น จากคำว่าทุกอย่างมันยาก เปลี่ยนใหม่เป็น อะไรก็ง่ายๆสบายๆสำหรับตัวฉัน ข้อเจ็ด ทุกคำพูดที่คุณได้ใช้นั้น จะสะท้อนภาพที่คุณนั้นมีต่อตัวเองลึกที่สุด คำพูดคือตัวสะท้อนของภาพลักษณ์ในใจคุณ ภาพลักษณ์ในหัวของคุณ ถ้าคุณพูดว่าฉันมันไร้ค่า ก็แสดงว่าภาพลึกๆในใจก็คือ ฉันไม่มีคุณค่า แต่เมื่อคุณนั้นพูดว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆซ้ำๆย้ำๆ สมองจะเริ่มเปลี่ยนภาพนั้น และ self-image ใหม่ก็จะเริ่มก่อตัว คำพูดจะสะท้อนความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก ภาพตัวเองในใจต่ำ มันก็คือคำพูดที่ทำลาย แต่ภาพตัวเองในใจที่มีภาพที่สูงส่ง มาตรฐานสูง ชีวิตดีมีสุข คือคำพูดที่สนับสนุนคุณ การเปลี่ยนคำพูดจะค่อยๆเปลี่ยนมุมมองที่คุณนั้นมีต่อตัวเอง เมื่อ self-image หรือว่าภาพลักษณ์ในใจใหม่แข็งแรง ชีวิตในโลกภายนอกก็จะเริ่มเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ จงเขียนคำว่า ฉันคือ แล้วตามด้วยคำที่คุณต้องการเป็น เช่น ฉันคือคนกล้า ฉันคือผู้นำ ฉันคือคนเก่ง ฉันคือพลังสร้างสรรค์ และฝึกพูดคำนี้ทุกๆวัน ข้อแปด สมองจะเชื่อคำพูดจากปากคุณมากกว่าคำพูดของผู้อื่น แม้คนอื่นนั้นจะชมคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันยังไม่เก่งหรอก ฉันยังไม่ดีพอเลย สมองของคุณนั้นก็จะเลือกเชื่อสิ่งที่คุณพูดมากกว่า ลูอิส เฮย์ได้บอกไว้ว่า พลังของคำพูดคุณจะมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณมากกว่าทุกเสียงของใครบนโลกใบนี้ เสียงภายในสำคัญกว่าเสียงที่คนอื่นพูดกับคุณด้วยซ้ำ สมองจะจดจำสิ่งที่คุณพูดด้วยตัวเองมากกว่าคำพูดของคนอื่น คำพูดของตัวเองจะมีพลังสร้างหรือว่าพังก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจพูดอะไร การเปลี่ยนเสียงภายในจะเป็นการเปลี่ยนความมั่นใจในระดับที่ลึกที่สุด ข้อเก้า ถ้าคุณนั้นสามารถเปลี่ยนคำพูดในตอนเช้าหรือว่าอาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้ คุณจะสามารถเปลี่ยนพลังของทั้งวันได้ ลูอิส เฮย์ย้ำเสมอว่าคำพูดที่คุณใช้ในตอนเช้าหรือว่าก่อนนอน มันจะเป็นพลังที่กำหนดชีวิตของคุณ ถ้าคุณเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยคำว่า เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ไม่อยากจะไปทำงานเลย เบื่อชีวิตจังเลย ทั้งวันของคุณก็จะเต็มไปด้วยพลังงานถ่วงต่ำ แต่ถ้าคุณนั้นเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำว่า ว้าว วันนี้มีสิ่งดีรอฉันอยู่แน่นอน คลื่นพลังงานคุณก็จะเปลี่ยนทั้งชีวิตทันที คำพูดในตอนเช้าคือจุดตั้งต้นของคลื่นพลังงานทั้งวัน ส่วนคำพูดก่อนนอนก็คือจุดตั้งต้นที่ทำให้คลื่นพลังงานคุณนั้นเสถียรตลอดทั้งคืน คำพูดของคุณนั้นมันเหมือนกับการที่คุณติดเบรกหรือว่าเหยียบคันเร่ง ข้อสิบ พลังคำพูดของคุณจะเริ่มทำงานจริงก็ต่อเมื่อ คุณนั้นพูดด้วยศรัทธาไม่ใช่แค่ความหวังเท่านั้น ลูอิส เฮย์ได้กล่าวไปว่าคำพูดจะเปลี่ยนชีวิตได้ก็ต่อเมื่อคุณพูดจากศรัทธาเท่านั้น ไม่ใช่แค่พูดเพราะอยากจะได้มันหรือว่าอยากจะให้มันเกิด ศรัทธาก็คือพลังความเชื่อที่ลึกมากขึ้นครับ มันสามารถจูนกับคลื่นความถี่ของจักรวาลได้จริง พูดจากหัวใจที่เชื่อจริงๆ ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงก็ยังเชื่อ และทั้งหมดนี้ครับจะเป็นคลื่นพลังงานที่ทำให้จักรวาลนั้นค่อยๆขยับทุกอย่างตามคุณ ศรัทธาคือคลื่นความถี่ที่สูงกว่าความคาดหวัง คำพูดที่เต็มไปด้วยศรัทธานั้นก็จะมีพลังแม่เหล็กดึงดูดที่สอดคล้อง ความหวังนั้นอาจจะมีข้อแม้ แต่ศรัทธาก็คือความมั่นใจ แม้ว่ามันจะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม พูดด้วยศรัทธาทุกวันคือการฝึกจิตใจให้สร้างโลกใหม่อย่างมั่นคง จงฝึกเขียนหนึ่งคำพูดครับ ที่คุณอยากจะให้มันเป็นจริง และฝึกอ่านออกเสียงด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจทุกวัน เช่น ตอนนี้ชีวิตฉันได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว และพูดบ่อยๆทุกวัน จำไว้ว่าสมองของคุณนั้นกำลังรับฟังทุกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจ พูดเล่นและพูดจริง แม้ในความเงียบนั้น ที่คุณจะพูดในใจกับตัวเอง ก็จงเลือกคำที่หล่อเลี้ยงพลังชีวิตตัวเอง เพราะบางคนถือว่าฉันเนี่ยไม่ได้พูดออกเสียงก็แปลว่าไม่ได้พูด ถ้าคุณพูดในใจก็แปลว่าพูดครับ เพราะแน่นอนครับว่าคำพูดนั้นมีอิทธิพลมากในการสร้างชีวิตหรือว่าทำลายชีวิต จงเริ่มพูดแบบคนที่มีชีวิตที่สำเร็จอยู่แล้ว จงตั้งใจที่จะพูดอย่างมีสติว่าฉันเนี่ยเป็นใคร ฉันคือใคร และจงฝึกพูดราวกับว่าคุณสำเร็จแล้ว คุณได้รับผลลัพธ์แล้ว ฝึกพูดบ่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน
สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ